สวัสดีค่ะแฟมจากอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้อยู่กับลูกค้าค่ะ แล้วก็มาปล่อยนี่เลยค่ะ KAWASAKI Ninja สามร้อย นะคะคันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคาขายเพียง แปดหมื่นห้าพัน แล้วก็อยู่กับลูกค้าที่มารับรถวันนี้นะคะ เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันหน่อยเนาะว่าจัดไฟแนนซ์ยากไหมแล้วก็ใช้อาชีพอะไรในการจัดไฟแนนซ์สวัสดีค่ะลูกค้าชื่ออะไรนะคะ
ครับผมชื่อ X ครับ
อ่าพี่รู้จักร้านอ้อมบิ๊กไบค์จากที่ไหนมา
Facebook ครับผม
Facebook เนาะแล้วมาที่อ้อมบิ๊กไบค์ประทับใจอะไรบ้างคะ
อ่าบริการดีนะครับแล้วก็รถสวยทุกคันเลย
จัดไฟแนนซ์ยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากจัดได้ง่ายนะครับ
ของคุณพี่ใช้อาชีพอะไรคะ
ผมราชการครับ
รับราชการเนาะมีผ่อนอะไรอยู่ไหมคะก่อนหน้านี้
มีก็มีบ้านครับ
มีผ่อนบ้านนะคะเอ่อแล้วประทับใจอะไรที่ร้านของเราที่สุดคะพี่
อ่าก็น่าจะเป็นบริการที่ดีครับเป็นกันเองกับลูกค้า
อ่าฮะแล้วก้าวแรกที่มาที่เนี่ยค่ะมาดูคันนี้เลยหรือว่าเล็งคันอื่นไว้ด้วยคะ
รถก็สวย อ่าจริงๆผมมาดูสามร้อยครับไซส์อ่าไอ้พวกสามร้อยซีซีก่อนครับ
ได้รับคำแนะนำเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ดีครับดีดีดีรู้สึกว่าถูกถูกใจอยู่ครับ
ถูกถูกโฉลกใช่ไหมคะค่ะแล้วหนูอยากจะให้พี่อะค่ะฝากถึงลูกค้าคนอื่นที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะได้รถร้านไหนดีแล้วก็เอ่อยังไงดีจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมอยากให้ฝากให้นิดนึงค่ะพี่
ถูกโฉลกถูกใจครับ ครับผมแนะนำนะครับมาที่อ้อมบิ๊กไบค์ไม่ผิดหวังนะครับรถสวยทุกคันที่ร้านก็จัดให้ทุกเคสครับ
อ่า
หาง่ายครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณค่ะยังไงใช้ดีบอกต่อด้วยนะคะมีค่าแนะนำให้
ครับผม